สวัสดีครับผม คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับ เดี๋ยวผมจะมาดูอีกหนึ่งไอเดีย หนึ่งความเจ๋งหนึ่งความแตกต่างที่คนไทยของเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เป็นแบบว่าเป็น ช่างตัดผมที่มีไอเดีย แปลกๆออกมา แบบว่าบอกเลยว่าเราก็สนับสนุนเขาเนาะแล้วหนึ่ง มันอยู่กับรถมันเคลื่อนที่ได้เป็นร้านตัดผมที่เคลื่อนที่ได้ตลอด แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ก็คือไปตัดผมตามตลาดเช้าเลยยังไงเนี่ยแหละ ที่พี่เขาบอกมาที่ไหนมีตลาดเขาจะไป ก็หน้าเหมือนจะสลับกันไป แต่ทีนี้ คือไอเดียเขาเจ๋งไม่เจ๋งผมพาไปดูแล้วไปเลยไป แล้ว นั่นไงเจมลูกค้าพอดีครับไปกันเลย วันนี้ผมพามาดูร้านตัดผมชาย เป็นร้านตัดผมชายที่ออกแบบได้คลาสสิกมากเลย นะครับ บอกเลยว่า เป็นรถเคลื่อนที่เลยนะครับ ร้านตัดผมชายที่อยู่ จังหวัดเลยบ้านเราเองนะครับ ใครจะมา อุดหนุนได้นะครับเนาะ ถือว่าเป็นร้านตัดผมที่แบบ โอ้คลาสสิกจริงๆ ว้าวว้าวก็ ขอชื่นชมแกจริงนะครับ เพราะว่า ก็หลาย ๆ อาชีพเนาะหลายๆ หลาย ๆ อาชีพเหมือนกับเขาถ้าจะเรียกจริงๆพวกอาชีพอะไรแปลกๆนี่ มันเป็นอาชีพช่างตัดผมที่ทำได้แปลกที่สุด จากอาชีพก็ช่างตัดผมใครก็รู้กันดี แต่แกทำมาแบบเนี้ยเหมือนฉีกออกจากทุกอย่างเลยครับ แล้วอย่างหนึ่งรถคันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับไฟบ้านเลยนะครับมีแต่ไฟในรถแกเลย ที่ใช้มากับเครื่องอุปกรณ์ตัดผมของแกเลย ทีนี้เราว่าแกนี่มาทำแบบนี้ ถือว่าเป็นตัวฉีกตัวเลือกสำหรับหลาย ๆ คนที่ เป็นช่างมือใหม่มือเก่าก็น่าจะโอ้เห็นตัวนี้แล้วไอเดียเนี่ยแตกตุ้มเลยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนเช้าแกจะไปจอดที่ตลาดนัด คือเป็นร้านตัดผมที่วิ่งหาคน ร้านแรกแต่ก่อนเขาบอกว่าเป็นร้านตัดผมที่ใครก็วิ่งมาหาก็ใช่ เพราะว่ามันเป็นร้านตัดผมใครก็ต้องวิ่งไปหาร้านตัดผมอยู่เนาะแต่ละเดือน แต่อันนี้แกวิ่งหาลูกค้าเลยแบบฉีกไอเดียแตกตุ้มเลยครับ สุดยอดเลยลุงต๋อง ช่างต๋อง ที่ข้างรถเขาอ่ะ ก็ใครถูกใจก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ผม กดซับให้ด้วย